สาขาพานทองนะครับ ล้างรถอบไอโซนขัดสีขัดเงาเคลือบแก้วถ่ายน้ำมันเครื่อง ล้างช่วงล่างเฉพาะพ่นกันสนิม ใครสนใจก็มาล้างได้นะครับ มีขายน้ำดื่มด้วย น้ำดื่ม5 แพ็ค 100 5 แพ็ค 100แพ็คละเท่าไหร่20 บาท แพ็คละ20 บาทถูกมากเลย โอ้5 แพ็ค 100แพ็คละ20 บาท น้ำดื่ม5 แพ็ค 100นี่ครับ รถกำลังล้างอยู่เลยครับ นี่ครับ เจ้าของล้างเองเลยนี่ พนักงานมีน้อย มีห้องพักด้วย มีห้องพักด้วย ด้านนี้เป็นอู่ฮะ เป็นอู่ซ่อมรถเหรอหรือไม่ได้ทำอะไร
อันนี้ไม่พ่นสนิม
อ๋อเนี่ยอ๋อพ่นกันสนิมอ๋อครับเป็นอู่พ่นกันสนิมด้วยครับ ครับ มีศูนย์พ่นกันสนิมด้วย ติดกับโรงไฟฟ้าเลยนะโรงไฟฟ้า อันนี้ก็มีขายน้ำ มังสวิรัติฮะ น้ำมังสวิรัติ ตรงข้ามเป็นวัดบ้านงิ้วนะครับ วัดบ้านงิ้ว ตรงนู้นก็เป็นปั๊มพีทีนะครับ มีปั๊มน้ำมัน พีทีซ้ายมือก็พีที ตรงนี้ก็เป็นวัดบ้านงิ้วนะฮะวัดบ้านงิ้ว ไป ด้านหน้านู้นก็เป็นสี่แยกมาบโป่งนะครับสี่แยกมาบโป่ง ทางนี้ก็ไปจังหวัดชลบุรีนะครับทางนี้ไปจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่กำลังล้างรถอยู่ โอ้ละอองละอองน้ำ ละอองน้ำ มีปั๊มลมด้วยปั๊มลม